หยุดกินสลัดในตู้เย็นของคุณเดี๋ยวนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากไตวายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณคิดว่าคุณกินของดีต่อสุขภาพอยู่ใช่ไหมคะ ผิดถนัดค่ะ เพราะของสามอย่างที่ดูเหมือนนางฟ้าพวกนี้ ความจริงแล้วมันคือยมทูตที่กำลังฆ่าไตคุณให้ตายทั้งเป็น แต่ก่อนจะเปิดดู ถ้าคุณไม่อยากให้ไตพังเพราะความไม่รู้ กดปุ่มติดตาม แล้วกดไลค์คลิปนี้ให้หมอเดี๋ยวนี้เลยค่ะ กดหรือยังคะ โอเค ไปดูกันเลย
ฉบับ The Killer ตัวที่ หนึ่ง คือ Star Fruit หรือผู้ร้ายตัวที่ หนึ่ง ยาพิษทำลายสมอง ตัวที่ หนึ่ง มันดูสวยงามใช่ไหมคะ นี่คือมะเฟือง Star Fruit คนโบราณบอกว่าดี แต่ถ้าไตคุณเริ่มเสื่อม ระยะ สาม ขึ้นไป นี่คือยาพิษชัดๆ ค่ะ ฟังให้ดีนะคะ ในนี้มีสารชื่อคารัมบ็อกซิน ถ้าไตดีมันขับออกได้ แต่ถ้าไตคุณป่วย มันขับไม่ได้ค่ะ มันจะวิ่งตรงเข้าสู่สมองคุณทันที ผลคือ สะอึกไม่หยุด ชัก และตายได้ในไม่กี่ชั่วโมง ถ้ามีผู้สูงอายุโรคไตที่บ้าน โยนมันทิ้งถังขยะเดี๋ยวนี้ค่ะ ห้ามกินเด็ดขาด The Killer ตัวที่ สอง คือ Raw Green Smoothie หรือผู้ร้ายตัวที่ สอง เศษแก้วในผักปั่น ตัวที่ สอง สาย healthy ฟังแล้วสะดุ้ง ผักใบเขียวปั่นกินสดๆ พวกคะน้า ผักโขม คุณคิดว่ากำลังกินวิตามินเหรอคะ เปล่าเลยค่ะ คุณกำลังกินเศษแก้วเข้าไปต่างหาก ผักดิบพวกนี้มีกรดออกซาลิกสูงปรี๊ด พอมันเข้าไปในตัว มันจะจับตัวเป็นก้อนผลึกแหลมๆ คอยกรีดเนื้อเยื่อไตคุณทุกวัน จนกลายเป็นนิ่ว ทางแก้คืออะไรคะ ความร้อนค่ะ ต้องต้มให้สุกเท่านั้นถึงจะทำลายผลึกพวกนี้ได้ เลิกกินดิบ แล้วเอาไปต้มจืดซะนะคะ The Killer ตัวที่ สาม คือ The Heart Stopper หรือผู้ร้ายตัวที่ สาม ระเบิดเวลาหยุดหัวใจ และตัวสุดท้าย ฆาตกรที่หอมหวานที่สุด ทุเรียน กล้วยหอม ขนุน ของพวกนี้ไม่ได้มีพิษนะคะ แต่มันมีแร่ธาตุโพแทสเซียมสูงจนน่ากลัวค่ะ ถ้าไตคุณพัง มันก็เหมือนเขื่อนแตกค่ะ ระบายออกไม่ทัน โพแทสเซียมที่ล้นออกมา มันจะไม่ทำร้ายไตค่ะ แต่มันจะสั่งให้หัวใจคุณหยุดเต้น หมอเคยต้องปั๊มหัวใจคนไข้เพราะกินทุเรียนแค่ สอง เม็ดมาแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะคะ ถ้าค่าไตต่ำหรือค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สี่สิบห้า ให้วางทุเรียนลง แล้วไปกินชมพู่หรือแอปเปิลเขียวแทนค่ะ ความไม่รู้น่ากลัวยิ่งกว่าโรคภัยไข้เจ็บ คุณกำลังวิ่งหนีเสือไปปักกับจระเข้ ตอนนี้เลยค่ะ ลุกจากหน้าจอ เดินไปเปิดตู้เย็นของคุณเดี๋ยวนี้ค่ะ ถ้าเจอ สาม อย่างนี้ แล้วที่บ้านมีคนเป็นโรคไต เคลียร์มันออกไปให้หมดค่ะ การป้องกันดีกว่ามารักษาตอนสายเกินไป
ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ที่ช่วยชีวิตคุณได้แบบนี้ กดติดตามหมอเฉลิมพรไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปเคลียร์ตู้เย็น เดี๋ยวนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ